สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้าหมีก็จะมา อันนี้นะคะ อะโวคาโดสลัด คือเป็นเหมือนกับยำ ยำอะโวคาโดเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเป็นอาหารเม็กซิกันนะ น้าหมีก็จะทำให้ดูว่าทำยังไงของนะคะ ถ้าใครมีวิธีผ่าอย่างอื่นก็แนะนำไว้ได้เลยค่ะ แต่ว่าน้าหมีคิดว่าแบบเนี้ย สะดวกละ แต่ก็ต้องระวังมือนิดนึง เนี่ยค่ะ จะสะดวก คืออันนี้ต้นหอมน้ำหมี ใช้บ่อยใช่ไหม ก็โตไม่ทันน้ำหมีก็เลย ซื้อมาจากร้านแล้วก็จะตัดส่วนนี้ใช่ปะ เราก็เอาไปลงน้ำแล้วก็ ให้เขาฟื้นตัวนิดนึงอ่ะ แล้วก็จะเอาไปลงดิน ก็กลับมาเป็นต้นหอมได้อีก เพื่อนๆดูอันนี้เป็นส่วนที่ น้ำหมีตัดมาเอ่อดึงมาจากในสวนนะ แล้วน้ำหมีก็ตัดรากไว้อย่างนี้นี่ อันนี้ก็ซื้อจะต้นใหญ่เห็นป่ะของน้ำหมีต้นเล็ก เดี๋ยวก็เราไปดูกันนะว่าน้ำหมีปลูกไง ก็อันนี้ก็ทำกับข้าวให้ชมก่อน อันนี้ก็ซื้อมาแล้วก็ตัดแหละ เขาก็งอกมา เมื่อปีที่แล้วใช่ป่ะน้ำหมีเอาใส่ดินไว้อะในกระถางกระบะอะ เขาไม่งอกมาทันทีนะ พอมาปีต่อมางอกเฉยเขียว เอาก็เอามากินสลัด โอเค มาชม Guacamole จริงๆนะหมีเคยทำอันเนี้ย ไว้แล้วนะ แต่หาไฟล์ไม่เจออีกแล้ว เดี๋ยวต้องจัดการคอมพิวเตอร์ลบไฟล์ทิ้งมั่ง เพราะว่าเวลาถ่ายทีไรนะหมีก็เก็บ เพราะว่าเอามาสามารถมาทำใหม่ได้นะ เวลาแบบว่า ช่องมีปัญหาอะไรเงี้ยน้าหมีก็ทำช่องใหม่ไว้ อืม เราก็จะใช้ที่บดนะ หรือจะใช้ส้อมก็ได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าคนไม่มีอันเนี้ยไม่มีที่บดนะ ใช้ส้อมเนี่ยแบบจึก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 แบบนี้เลย เรียบร้อยแล้วเราก็ มาปรุงเครื่องเลยค่ะ ก็จะใส่ส่วนเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมี ผงเม็ดยี่หร่า คูมิน แล้วก็เกลือ ต้นหอมผักชี น้ำหมีก็จะใส่อันนี้ไปนิดนึงเนาะ มะเขือเทศหน่อยนึง มะเขือเทศอันนี้น้ำหมีจะทำยำมะเขือเทศซาลซ่าแบบที่เคยทำแล้วอะ กินคู่กันอร่อย ก็เวลาเขากินนะ ก็จะดิป ใช้แครกเกอร์ค่ะ จิ้ม แต่น้ำหมีก็กินกับเขา เขาจะมีเป็นแผ่นเรียกว่าอะไรอะ จะเป็นเหมือนใช้ข้าวโพดทำ เรียกว่า corn chip เอาละทีนี้เราก็น้ำหมีก็ชอบเผ็ดเนาะ เรากินรสชาติไทยเราก็จะใส่ พริกลงไปด้วย ถ้าคนอื่นไม่กินเผ็ดไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้แบบรสชาติไทยๆ ก็จะใส่น้ำมะนาวนิดนึง เราก็มาดัดแปลงแบบรสชาติที่เรากินเนาะ ก็ ใส่อันนี้ค่ะ กระเทียมนิดนึง หอมนิดนึงเนาะ ต้นหอมผักชี ความจริงเขาจะใส่แต่ผักชีนะเนี่ย แต่น้องหมีก็ใส่นั่นแหละ ต้นหอมผักชี ใส่อันนี้ลงไป ผงเม็ดยี่หร่านิดนึง ให้มีกลิ่น อร่อยมาก ใส่เกลือนิดนึง ถ้าทำเสร็จแล้วยังไม่กินนะคะ เพื่อนๆต้องเอา อะไรมาปิดเพื่อไม่ให้อากาศเข้า ไม่งั้นเขาจะเป็นสีดำ เปลี่ยนสีเป็นสีดำ ช่วยให้สวยๆกัน ถ้าเรากินไม่หมดน่ะ ใส่กล่องพลาสติก แล้วก็ใช้ อันนี้ค่ะ พลาสติกซีลไว้ด้านบน แล้วก็ บีบน้ำมะนาวไว้ข้างบนนิดนึง เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวน้ำเหนียวอ่ะ เนี่ยเราจะบีบน้ำน้ำมะนาวโรยอาหารอย่างอื่นเนาะ ทำอันนี้ก่อนเพื่อโชว์ให้ดู ก็ไปแช่ตู้เย็นก็จะเก็บแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพอะโวคาโด ก็ของเม็กซิกันเขาจะเรียกว่า Guacamole นะคะเพื่อนๆ Guacamole โอเค ก็ไปแช่ตู้เย็น เวลาอาหารแล้วนะคะ ก็ต้องเอาแผ่นพลาสติกออก โอเค แบบนี้จะไม่ดำค่ะ วันนี้อาหารเนาะ ง่ายๆ เรียบเรียบง่าย